คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกๆท่านและสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็มาถึงสองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะพี่น้องนะ สูตรนี้เด่นหลักสิบก็จะมีอยู่ห้าตัว แต่เด่นหลักหน่วยผมให้มาหกตัวนะครับงวดนี้ เพราะว่าเลขเก้าเขาเพิ่มมาผมก็เลยให้เลขเก้าเด่นมา แล้วของหลักสิบก็จะมีห้าตัว ห้าตัวนี้ ที่ผมดอกจันนี่คือว่าเด่นที่สุดนะพี่น้องนะ แล้วก็จะมี ดับหลักสิบ ล่าง สูตรที่หนึ่งก็ดับเลขหนึ่ง สูตรสูตรที่สูตรที่สองก็ดับเลขสอง แล้วก็ดับหลักหน่วยล่างเลขสามนะพี่น้องนะ ดูเขาจะไม่คล้องจองเท่าไหร่นะครับรอบนี้ ที่เด่นที่สุดก็จะมีเลขเก้า เลขเก้านะครับหลักสิบเนาะ ที่ผมไฮไลท์กับเลขสี่ เลขสี่ก็เด่นอยู่ ก็มีประมาณนี้ถ้าใครชอบตัวไหนก็ตัวนั้นนะพี่น้องนะ อันนี้ผมก็จะจับให้เลย ก็จะเป็น ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะพี่น้องนะ แล้วก็จะเป็นสอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า แล้วก็จะเป็นสี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า แล้วจะเป็นหก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้านะครับ แล้วก็จะเป็นเลขเก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า นี่แหละครับ ผมก็จะไฮไลท์ที่ที่ผมอันนี้วงกลมให้ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่ห้านะพี่น้องนะ แล้วก็สี่เก้า แล้วก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเก้า ที่ผมชอบก็จะมีสองห้า สองเจ็ด สองเก้าอันนี้ชอบแต่เขาไปติดเลขดับนะพี่น้องนะ ก็อย่าไปทิ้งนะครับเลขดับอะไม่อยากให้ทิ้งนะครับ เลขดับไม่อยากให้ทิ้งเนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องนะ เลขไอ้หกหกศูนย์นี่ก็ชอบนะพี่น้องนะ ถ้าใครชอบก็ตามได้ก็หกห้าหกเก้า นี่แหละครับก็จะมีประมาณนี้ ก็ในตารางนะพี่น้องนะ ใครชอบตัวไหนผมก็จะไฮไลท์ไว้ นี่แหละครับ แต่ที่จริงอ่ะตัวศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนี่ก็ชอบเหมือนกันเนี่ย ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ประจำหลักศูนย์นะ ใครชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะพี่น้องนะ ผมก็ไม่กล้าฟันให้อันนี้ผมก็จับมาให้ทั้งหมดจะมีสามสิบหาง ไม่ต้องกลับแล้วนะพี่น้องนะถ้าใครอยากจะกลับก็กลับได้เพราะอย่าง งวดที่ผ่านมา เขาเอาข้างล่างไปออกข้างบนเอาข้างบนออกข้างล่างเห็นไหมครับที่ผมให้ไปอ่ะถ้าใครติดตามนะ เพราะว่าผมให้ข้างล่างไปห้าเก้า เลขเด่นแต่เขาไปออกข้างบนข้างบนผมให้สองเก้า ไปออกข้างล่างเก้าสองนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะพี่น้องก็ขอให้รวยๆกันวันที่ สิบ เออต้องขออภัยนะพี่น้องขอให้รวยกันวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เนาะ แต่ก็อยากให้ มันแล้วแต่บุญวาสนานะพี่น้องนะ มันแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับสามสิบหางนี้ไม่ต้องกลับแล้ว ก็ มันแล้วแต่บุญวาสนาจริงๆนะพี่น้องแล้วก็ไปรอชมของคลิปสองตัวบน ตรงๆแล้วก็สามตัวบนตรงๆนะพี่น้องนะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ขอให้รวยๆกันวันที่หนึ่งนี้ก็ขอให้เฮงรวยๆทุกๆท่านครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ